สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะคะ ก็มาพบกับ efin School เหมือนเช่นเคยเลยค่ะ ที่จะมาสอนการใช้งานเบื้องต้นสำหรับ Indicator นะคะ โดย Indicator ที่เราจะแนะนำในวันนี้มีชื่อว่า Linear regression SLOP ค่ะ เหมือนเดิมเลยแล้วก็จะใช้งานร่วมกับตัวโปรแกรม efin Stock Pickup ซึ่งนักลงทุนสามารถใช้งานตัวโปรแกรมนี้ได้ฟรีผ่านทางโบรกเกอร์เลยค่ะ ก่อนอื่นเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมานะคะ เข้ามาที่หน้ากราฟ หลังจากนั้นเราจะมาใส่ indicator โดยการนำเมาส์มาคลิกที่เครื่องหมายบวกทางด้านขวามือนะคะ เลือกหัวข้อแรกเลยค่ะ Add Indicator to New Panel นะคะ จากนั้นไปที่หมวด Linear Regression Indicator นะคะ แล้วก็จะเห็นตัว slope และนะคะ จะอยู่ตัวสุดท้ายเลย คลิกซ้ายเข้ามาได้เลยค่ะ ลักษณะการแสดงผลของเขาจะเป็นเส้นเดียวนะคะ โดยเราสามารถปรับความหนาแล้วก็สีของตัว indicator ได้ โดยการนำเมาส์ไปคลิกที่กล่องทางด้านซ้ายมือ คลิกที่ชื่อเขาเลยนะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง เลือกหัวข้อ Indicators Property ค่ะ ทำการปรับสีให้เห็นชัดเจนขึ้น ปรับขนาดก็ได้นะคะ ให้ไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะ โอเค ปรับเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็จะได้เส้นสีตามที่เราปรับนะคะ ทีนี้ Indicator Linear Regression ตัวนี้แนะนำให้ใช้งานร่วมกับตัวเส้น Value Line นะคะ เส้น V line หรือเส้นศูนย์นั่นเอง โดยการใส่ก็คลิกไปที่เดิมเลยค่ะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งไปที่ชื่อเขาในกล่อง เลือก Add Indicator Source Source ก็คือการซ้อน Indicator นะคะ เส้นศูนย์หรือเส้น V line ของเรานะคะ จะอยู่ที่หมวด Miscellaneous ค่ะ อยู่ด้านล่างสุดเลยนะคะ ใส่เข้ามา แล้วก็จะเห็นเส้นประเป็นเส้นศูนย์นะคะ ทีนี้เราจะเห็นชัดเจนขึ้นแล้วเวลาที่เส้น indicator อยู่ต่ำกว่าศูนย์หรือว่ายืนอยู่เหนือศูนย์นั่นเองนะคะ ตัว indicator Linear regression SLOP นะคะ ก็คือการถดถอยของเส้นนะคะ การถดถอยตัวนี้หมายถึงยังไงยกตัวอย่างเช่น เรากินข้าวอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราหิวมากๆ เรากินไปจานแรกเราจะรู้สึกว่าอร่อยมากเลยนะคะ แต่พอเรากินไปจานที่สอง ความอร่อยมันก็จะเริ่มลดลงนะคะ จานที่สามก็จะลดลงเรื่อยๆ ตรงนี้เขาเรียกว่าความถดถอยนะคะ แล้วก็พยายามอย่างเงี้ยค่ะ พยายามเอาความถดถอยตัวนี้มาทายอนาคตว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ อ่า เขาก็พยายามคาดการณ์ว่ามันมีการเพิ่มขึ้นในสัดส่วนการถดถอยเท่าไหร่นะคะ เหมือนกับการดู slope เลย คราวนี้คนก็เอามาใช้งานกับหุ้นนะคะ โดยการเดาความชันของหุ้น ถ้ามีค่าผันแปรเท่านี้ อนาคตหุ้นจะวิ่งด้วยความ slope เท่าไหร่ นะคะ วิ่งด้วยการ slope ที่มันที่เราเห็นมันเคลื่อนไหว slope ตัวนี้ค่ะ เป็นค่า slope น่าจะเท่าไหร่นั่นเองนะคะ เราก็ใช้งานร่วมกับเส้น V-line ที่เราใส่เข้าไป ปกติแล้วเราจะเห็นหุ้นมีการปรับตัวลดลงแบบนี้นะคะ จากที่ดูจังหวะนี้ หุ้นมีการปรับตัวลดลงนะคะ ตัว indicator ก็จะปรับลดลงตัวตัว indicator ก็จะปรับลดลงด้วยนะคะ เป็นไปในทิศทางเดียวกันโดยธรรมชาตินะคะ แต่มันก็จะมีบางจังหวะที่มันไม่ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ราคาหุ้นอาอาจจะปรับตัวลดลง แต่ indicator ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะอาอาจจะหาจังหวะที่ดูออกง่ายๆหน่อยนะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ เราก็เชื่อว่าตอนนี้นะคะที่เราเห็นราคาหุ้นมันลดลงนะคะ indicator บอกตอนนี้มันกำลัง slope ขึ้นนะนะคะ ยืนอยู่เหนือศูนย์ได้แสดงว่าหุ้นน่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นในอนาคตนะคะ เหมือนปัจจุบันเลยถ้าเรามองจุดนี้นะคะ เราอาจจะเห็นนะคะว่าตัว indicator ยืนอยู่เหนือศูนย์นะคะ เป็นการบอกว่าตอนนี้มันกำลัง slope ขึ้นนะ แต่ปัจจุบันเลยนะคะ อยู่ต่ำกว่าศูนย์แล้วการขึ้นในครั้งนี้ Indicator Linear regression SLOP ก็พยายามทายว่ามันใกล้จะ slope เปลี่ยนเป็น slope ลงแล้วนะนะคะ ตัว indicator เนี้ยค่ะก็พยายามทายการ slope นะคะของราคาหุ้นนะคะว่าน่าจะ slope ไปในทิศทางใดและสัดส่วนเท่าไหร่นะคะ โดยปกติเราก็จะเห็นภาพลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็มีภาพในทางตรงกันข้ามกันให้เราแยกออกชัดเจนนะคะ Linear regression ก็ใช้เพื่อทำนายความลาดเอียงในอนาคตนั่นเองนะคะ ความลาดเอียงก็จะมีมากกว่าศูนย์หรือว่าน้อยกว่าศูนย์นะคะ ถ้าความลาดเอียงนั้นมากกว่าศูนย์นะคะ ก็แสดงว่าสัญญาณหุ้นตัวนั้นน่าจะเอียงขึ้นนะคะ ถ้ามันมากกว่าศูนย์น่าจะเอียงขึ้น และถ้ามันน้อยกว่าศูนย์นะคะ หุ้นมันก็น่าจะเอียงลงหรือว่า slope ลงนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ ในส่วนของตัว Linear regression วันนี้ก็บอกการใช้งานเบื้องต้นนะคะ หวังว่าคงไม่ยากเกินไปเกี่ยวกับตัว indicator ตัวนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนที่เริ่มศึกษา indicator เบื้องต้นด้วยนะคะ สามารถติดตามเนื้อหาและสาระดีๆได้ที่เว็บไซต์ Facebook YouTube ของ efin School นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ